ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายแม้แต่พระอรหันต์ ภิกขุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวลาภสักการะและเสียงเยินยอว่าเป็นอันตราย แม้แก่ภิกขุผู้เป็นอรหันต์สิ้นอาสวะแล้วดังนี้ ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้ท่านพระอานนท์ได้ทูลถามขึ้นว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายแก่ภิกขุผู้สิ้นอาสวะแล้วชนิดไรเล่าพระเจ้าข้าดังนี้ อานนท์เราหาได้กล่าวลาภสักการะและเสียงเยินยอ